สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาถึงกันคาบที่ สิบหก แล้วนะคะ เรายังอยู่ในบทที่สองนะคะ เรื่องคอไทยนะคะ เราจะทำการหาคอไทยเนาะ ทีนี้เนี่ยคราวที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครจำได้ ครูให้ดูตัวอย่างหน้านี้ไปใช่ไหมคะ แล้วหน้าที่เท่าไหร่เนี่ย ดูสิ หน้าสองร้อยเก้านะคะ ยังอยู่ที่ตัวอย่างหน้าสองร้อยเก้านะ แล้วครูก็บอกว่าในการหาคอไทยที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย ก็ขั้นตอนแรกเลยให้ลองเรียงเรียงลำดับของข้อมูลก่อนถูกไหม เมื่อเรียงลำดับของข้อมูลเสร็จแล้ว ให้เราแบ่งข้อมูลเป็นกี่กลุ่ม แบ่งเป็นสี่กลุ่มนั่นเองนะคะ เมื่อเราแบ่งข้อมูลเป็นสี่กลุ่มเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเอาตัวกั้นแต่ละกลุ่มเนี่ย มาตอบ ก็คือ ตามรูปนี้เลยนะคะ คอตัวกั้นตัวแรก เราเรียกว่าคอไทยที่หนึ่ง ตัวกั้นตัวที่สอง หรือตรงกลาง หรือตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเรียกว่ามันคือมัธยฐาน นะ มันคือมัธยฐานนะคะ คือค่าที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะ คือคอไทยที่สอง แล้วก็ตัวกั้นตัวที่สาม คือคอไทยที่สามนะคะ เขียนตัวย่อว่า คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ คิว สาม นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยครูแล้วครูก็บอกว่าคาบถัดไปอ่ะครูจะมาบอกว่า ในการใช้สูตรทำยังไงใช่ไหม เออ คราวนี้เนี่ยครูก็จะครูก็จะมาบอกสูตรเลยว่าสูตรของเขาเนี่ยคือ คิว เค เท่ากับ เค ส่วนสี่ ทั้งหมดคูณด้วย n บวกหนึ่งนะคะ ทีนี้ n คืออะไร เนื่องจากข้อมูลเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย มันสั้นๆ เราสามารถเรียงแล้วก็ตอบได้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเจอข้อมูลในที่มีในลักษณะแบบเยอะๆ สิบตัว ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ตัวแบบนี้ เรานั่งเรียงแล้วก็นั่งหารกันไปแบบนี้ มันก็คงจะวุ่นวาย มันก็เลยมีสูตรเข้ามาช่วยเรานะคะ ทีนี้ที่มาที่มาของสูตรเนี่ย มันมาจากไหนนะ เรามาพิจารณาตรงนี้กันดูนะคะ อ่ะ เราเรามาลองซิว่าไอ้ข้อนี้เนี่ย ไอ้ตัวอย่างข้อเดิมเนี่ยแหละ มันมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เนื่องจากมี สิบห้า ตัว เพราะฉะนั้นเราให้ n เท่ากับ สิบห้า n คือข้อมูลของชุดข้อมูลชุดนี้นะ เท่ากับ สิบห้า ทีนี้สังเกต ว่า คิว หนึ่ง คือตำแหน่งที่สี่ คิว สอง คือตำแหน่งที่แปด แล้วก็ คิว สาม คือตำแหน่งที่สิบสอง สี่ แปด สิบสอง เลขสี่ เลขแปด เลขสิบสอง มีความสัมพันธ์กันยังไง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ใช่ไหม เออ สี่คูณหนึ่ง ได้สี่ สี่คูณสอง ได้แปด สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง ใช่ปะ แสดงว่าถ้าเกิดเรารู้ คิว หนึ่ง เนี่ย ก็คือคอไทยที่หนึ่งเนี่ย คอไทยที่สอง กับคอไทยที่สาม ก็ไม่ยากแล้ว ใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรู้คอไทยที่หนึ่งให้ได้ ว่าคอไทยที่หนึ่งเนี่ย มันมาจากไหน เราก็เลยเริ่มต้นจากการหาตำแหน่งของคอไทย ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ตำแหน่งนะคะ มันคือตำแหน่งนะ ไม่สวย ไม่สวย มันคือตำแหน่งของคอไทยนะคะ อยู่ที่ตำแหน่งนะ ถ้าตำแหน่งแรกเป็นเลขสี่อ่า ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งที่สี่นะคะ ข้อไทยที่หนึ่งคือตำแหน่งที่สี่ สิบสี่มาจากไหนล่ะ เราก็ลองเอาจำนวนทั้งหมดของเราที่มีอยู่ก็คือสิบห้าเนี่ยแหละ มาหารด้วยสี่ ทำไมถึงหารด้วยสี่ เพราะว่าเราต้องการข้อมูลกี่กลุ่มคะ เราต้องการข้อมูลสี่กลุ่ม เอาสิบห้าหารสี่ยังไม่พอค่ะ เลขไม่ลงตัวใช่ไหม แล้วทำยังไงมันถึงจะกลายเป็นสี่ ต้องทำไมด้วย ต้องบวกหนึ่งเพิ่มเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้ว่าอ่ะ งั้นสิบสี่ งั้นคอไทยที่หนึ่งเนี่ย เราแค่เอาสิบห้าไปบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก สิบหก ใช่ไหม พอสิบหกหารสี่เป็นเท่าไหร่ มันก็ได้ตำแหน่งที่สี่ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเออ งั้นสิบห้าเนี่ยมันคือค่า n ใช่ไหมล่ะ หนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วหารด้วยสี่ ใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นคอไทยที่หนึ่งอ่ะ มันก็เท่ากับ n บวกหนึ่งหารสี่ก็พอ ใช่ไหมคะ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่คอไทยที่สอง คอไทยที่สองเนี่ย มันก็มาจากอะไรลูก มันต้องคูณด้วยอะไรด้วย คูณสองเข้ามาด้วย มันก็เลยจะได้ว่าเอาสิบห้าบวกหนึ่งหารสี่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ทำไมเอาไปคูณสอง ใช่ไหม มันก็เลยมีสองโผล่ขึ้นมา แล้วในทางเดียวกันคอไทยที่สามเป็นไงคะ มันก็มีสิบห้าบวกหนึ่งหารสี่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันเอาไปคูณสามด้วย เป็นคอไทยที่สาม เราก็เลยตั้งชื่อว่าอ่ะ งั้นแทนเป็น งั้นไอไอไอตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวที่มันห้อยๆเนี่ย ไอคอท้ายที่เท่าไหร่เนี่ย งั้นให้เป็นคอท้ายที่ k ละกัน มันก็เลยเป็นตัว k ขึ้นมากลายเป็นสูตร คิว เค แล้วเท่ากับอะไรคะ k ส่วนสี่ k ส่วนสี่ก็คือไอ้พวกเนี้ย เนี่ย สอง สาม อ่ะแล้วหนึ่งมีไหม มันมี แต่มันไม่เขียน หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นไง มันก็เลยให้เป็นอ่ะ งั้นเป็น k ส่วนสี่ละกัน แล้วก็คูณอยู่กับอะไรคะ สิบห้าบวกหนึ่งตรงนี้มาจากไหน ก็มาจาก n บวกหนึ่ง มันก็เลยได้สูตรนี้ขึ้นมาค่ะว่า ตำแหน่งของคอไทย เป็นไงคะ คิว เค เท่ากับ k ส่วนสี่ คูณด้วย n บวกหนึ่งนั่นเอง จะทำให้เราได้ตำแหน่งของคอไทย นะคะ โดยที่เราไม่ต้องนั่งนับเลยว่ามันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ อ่ะ คราวนี้ เมื่อเรารู้สูตรแล้ว เราจะมาลองทำตัวอย่างดูนะคะ เปิดไปหน้าที่ เปิดหนังสือมาพร้อมนะ อ่ะ อันนี้การบ้านที่หนึ่ง ไม่รู้ได้เท่าครูไหมนะคะ ถ้าได้เท่าครูทุกข้อแสดงว่านักเรียนทำถูกต้องนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างที่หนึ่งในหน้าที่ สองร้อยสิบสามอะค่ะ อ่า พิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ โอ้ย ข้อนี้ง่าย ง่ายเพราะว่าอะไร ข้อมูลมีกี่ตัวเองเนี่ย เราลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด n เท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลย เป็นไงคะ เรียงลำดับข้อมูลก่อนใช่ไหม ปรากฏว่าเราก็ได้ละ สอง สี่ หก ขั้นตอนที่หนึ่งนะ เรียงลำดับข้อมูล ข้อมูลก่อนนะคะ เขาเรียงเสร็จเรียบร้อยและได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ตำแหน่งนะคะ บอกตำแหน่งเรียบร้อยด้วยในตารางนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่ง คือ สอง ตำแหน่งที่สอง คือ สี่ ตำแหน่งที่สาม คือ หก ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ อ่ะ อันนี้ข้อมูลมันน้อยไง เขาก็เลยบอกว่า อ่ะ งั้นแบ่ง แบ่งได้นะคะ เขาก็เลยแบ่ง ได้คอไทยที่หนึ่ง อยู่ตำแหน่งที่สาม คือเลขหก คอไทยที่สอง อยู่ตำแหน่งที่หก คือเลขสิบ และคอไทยที่สาม อยู่ตำแหน่งที่เก้า คือเลขสิบสาม นะคะ สาม หก เก้า นั่นคือตำแหน่ง แต่เวลาเราตอบจริงๆ ต้องตอบยังไงคะ ต้องตอบว่า คอไทยที่หนึ่งคือ หก คอไทยที่สองคือ สิบ และคอไทยที่สามคือ สิบสาม นะคะ เออ ต้องตอบ หก สิบ แล้วก็ สิบสาม นั่นเองนะคะ ง่ายมาก อุ้ย หาย อ่ะ โอเค ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ง่ายไหม ง่ายแหละ อันนี้แค่แบ่งข้อมูลง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากลองใช้สูตรอะค่ะ ครูได้ไหม ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูในข้อถัดไปนะคะ อ่ะ คราวนี้ ลองทำดู หนึ่ง อ่า การบ้านสิบหกมาแล้ว การบ้านสิบหกข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง คือตรงนี้นะ มีข้อหนึ่งแสดงว่าต้องมีข้อสองแน่ๆเลย ใช่ มันมีข้อสอง <laughs> นะคะ อ่ะ อันนี้นะ คือการบ้านข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะงั้นใน ในสมุดของเรามีตารางแล้วก็ต้องมีอันนี้เป็นลองทำดูหนึ่ง การบ้านสิบหก ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะ สิบหก ก็คือคาบที่หก คาบที่สิบหกนะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง อ่า คราวนี้แหละ เยอะไหม มีกี่จำนวนก็ไม่รู้ คะแนนสอบข้อที่ตัวอย่างที่สองนะคะ ในหน้าที่ สองร้อยสิบสี่ นะ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมสาม จำนวน สามสิบเอ็ด คนเป็นดังนี้ สามสิบเอ็ด คนเนี่ย แสดงว่า n เท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับ สามสิบเอ็ด ถูกไหม จะไปนั่งเรียงข้อมูลกันอยู่ไหมเนี่ย ก็ต้องนั่งเรียงแหละ เออ ยังไงก็ต้องเรียงนะคะ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียงข้อมูลมาให้เนาะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นหนึ่ง เรียงข้อมูลก่อนนะคะ ปรากฏว่าเรียงเสร็จแล้วด้วยความรวดเร็ว ได้ สี่สิบเก้า เป็นค่าน้อยสุดให้เป็นค่ามิน แล้วก็ค่ามากสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า ให้เป็นค่า แม็กซ์ นะคะอ่าได้น้อยสุดกับมากสุดแล้วทีนี้เราอยากจะรู้ว่าว่าควอไทล์ที่หนึ่ง สอง สามอยู่ตรงไหน จะแบ่งยังไงล่ะคราวนี้มันยาวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาสูตรเข้ามาช่วยเนาะเพราะงั้นบรรทัดนี้เราก็เลยเขียนเลยค่ะว่าจากสูตรการหาตำแหน่งของควอไทล์จะได้ว่า คิว เค เท่ากับ K ส่วนสี่คูณด้วย n บวกหนึ่ง และ n ของเราเป็นเท่าไหร่ เท่ากับสามสิบเอ็ดค่ะ เนาะอ่ะเมื่อได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นตำแหน่งควอไทล์ที่หนึ่งเราอยากได้ควอไทล์ที่หนึ่งไงเราก็เขียนว่าตำแหน่งที่หนึ่ง อ่าควอไทล์ที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งด้วยนะหนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับ n บวกหนึ่งก็คือสามสิบเอ็ดบวกหนึ่งนะคะซึ่งสามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่เป็นสามสิบสองเนาะหนึ่งส่วนสี่คูณสามสิบสองก็เท่ากับ สี่ตัดสามสิบสองเหลือเท่าไหร่ ได้แปดเพราะฉะนั้นแสดงว่าได้แล้วว่าเราได้ควอไทล์ที่หนึ่งอยู่ตำแหน่งที่แปดตรงนี้คือตำแหน่งนะห้ามลืมนะไม่ใครจะบอกว่าได้แปดปุ๊บตอบเลยว่าควอไทล์ที่หนึ่งคือแปดไม่ใช่นะเราต้องไปดูก่อนว่าไอ้แปดเนี่ยมันคือตำแหน่งไหนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดปรากฏว่าตำแหน่งที่แปดคือเลขอะไรคะห้าสิบเก้าเพราะฉะนั้นในบรรทัดนี้บรรทัดถัดมาเราก็จะเขียนว่าตำแหน่งของควอไทล์ที่หนึ่งเนี่ยคือตำแหน่งที่แปดซึ่งมีค่าเท่ากับห้าสิบเก้าคะแนน อ่าตอนนี้ได้ควอไทล์ที่หนึ่งแล้ว ยังไม่จบนะคะต่อไปเราจะมาหาควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สองเหมือนเดิมค่ะเราจะแทนค่าด้วยสูตร คิว เค นะก็จะได้ว่าสองส่วนสี่คูณอยู่กับสามสิบเอ็ดบวกหนึ่ง เป็นไงคะ สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสองเหมือนเดิมสองส่วนสี่ตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นสองตัดสามสิบสองเหลือเท่าไหร่ เหลือสิบหกซึ่งสิบหกเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นตำแหน่งเพราะฉะนั้นเรามาดูซิ ในตารางตำแหน่งที่สิบหกคือเลขอะไรอ่ะเมื่อกี้จบที่แปดนะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกปรากฏว่าเป็นเลขอะไรคะหกสิบห้าเพราะฉะนั้นเราก็ตอบในบรรทัดถัดมาได้เลยค่ะว่าตำแหน่ง คิว สอง ควอไทล์ที่สองคือตำแหน่งที่สิบหกซึ่งมีค่าเท่ากับ หกสิบห้าคะแนนนั่นเองได้ควอไทล์ที่สองแล้ว นะง่ายมากต่อไปอยากได้ควอไทล์ที่สาม อ่า ต่อไปควอไทล์ที่สามไม่ยากเขียนเหมือนเดิมค่ะตำแหน่งของควอไทล์ที่สามแทนค่าเข้าไปในสูตร คิว เค ได้เลย คิว สาม ก็เท่ากับสามส่วนสี่คูณอยู่กับสามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเนาะอ่ะสามสิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสามสิบสองเหมือนเดิมสามส่วนสี่ สี่ตัดสามสิบสองได้แปดใช่ไหมคะแล้วแปดคูณสามก็เป็นยี่สิบสี่ซึ่งยี่สิบสี่เนี่ยเป็นตำแหน่งเนาะเราก็ไปดูในตารางเหมือนเดิมค่ะ ว่าตำแหน่งที่ยี่สิบสี่คือเลขอะไรเมื่อกี้จบที่สิบหกใช่ไหม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปรากฏว่าเลขอะไรคะเจ็ดสิบเอ็ด เราก็ตอบได้เลยว่า ตำแหน่งคอไทที่สาม มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนอ่ะเมื่อเราได้สามค่าครบแล้วนะคะเราก็ตอบได้เลยค่ะว่าคอไทที่หนึ่งเป็นไงคะ คอไทที่หนึ่งเป็นห้าสิบเก้าคอไทที่สองเป็นหกสิบห้าและคอไทที่สามมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนนั่นเองนะคะเรียบร้อยได้คำตอบแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะข้อนี้ ยากไหมไม่ยากทีนี้มีใครสังเกตเห็นอะไรบ้าง สังเกตเห็นอะไรบ้าง อ่ะตำแหน่ง นะคะเมื่อเราได้คอไทที่หนึ่งอะว่าได้ตำแหน่งเป็นแปดแล้วใช่ไหม แล้วครูเคยบอกว่า เป็นไงคะ ถ้าอยากได้ตำแหน่งถัดไปอะก็เอาไปคูณสองตำแหน่งถัดไปก็เอาไปคูณสามใช่ไหมเพราะงั้นเมื่อเราได้คอไทที่หนึ่งเท่ากับตำแหน่งแปดแล้วอะตำแหน่งนะตรงนี้พูดถึงตำแหน่งนะคะ อ่ะคอไทที่สอง ก็แค่เอาแปดไปทำไม คูณสองเป็นสิบหกใช่ไหมคะอยากได้คอไทที่สามก็เอาแปดไปคูณสามเป็นเท่าไหร่ยี่สิบสี่แค่นั้นเองนะคะได้ตำแหน่งง่ายๆเนาะแค่เรารู้คอไทที่หนึ่งอะคอไทที่สองคอไทที่สามมันก็จะตามมาเองนะคะอ่ะคราวนี้ต่อไป ตัวอย่างที่สองเสร็จแล้ววันนี้สองข้อพอ คาบ การบ้านสิบหกเหมือนเดิม ข้อสองเพราะฉะนั้นการบ้าน การบ้าน การบ้านที่สิบหกก็คือการบ้านในคาบนี้คาบที่สิบหกของเรานี้นะคะจะมีทั้งหมดสองข้อนะก็คือ ข้อเมื่อกี้กับข้อนี้นะคะก็คือลองทำดูสั่งทำสองข้อ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขียนสรุปให้ การบ้านสิบหก มีสองข้อ ให้ทำใส่สมุดลอกโจทย์ ให้เรียบร้อยนะคะแล้ว วิธีการส่งการบ้านเหมือนเดิมลบการบ้านครั้งที่หนึ่งออกจากอัลบั้ม นะคะลบออกนะจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะคะเพราะว่าคนที่ส่งแล้วเนี่ยครู ลงชื่อให้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะการบ้านที่สองก็เหมือนเดิมถ้าไม่อยากงานค้างนะคะถ่ายรูปงานแต่ละครั้งที่ทำใส่สมุดน่ะ ลงมาในอัลบั้ม นะคะถ่ายรูปเลยนะอันนี้น่าจะประมาณหนึ่งหน้า ก็เสร็จ นะคะโอเคเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราได้ตัวอย่างสองข้อแล้วเราก็ให้เอาไปลองทำดูลองทำด้วยตัวเองนะคะเวลาสอบเนี่ยเราจะได้ทำได้เนาะไม่ยากนะคะวันนี้การบ้านสองข้อนะคะถ้ามีใครสงสัยตรงไหนเนี่ยนักเรียนสามารถสอบถามได้ในแชทครูตลอดเวลา นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ